ที่สิงคโปร์ตอนนี้เนี่ยเกจินะที่ไปสิงคโปร์เนี่ยมีมีองค์ไหนที่ชาวสิงคโปร์ศรัทธาบ้าง
ครับ มีหลายคนครั้งที่สุดได้ได้ได้ ได้ยินว่าครูบากฤษณะ
ครูบากิตนะอ๋อ
อืมได้ได้ไปสิงคโปร์ดังดังดังมากใช่ผีเสื้อ
ได้ไปสิงคโปร์ดังดังมาก นะอืมอ่านะก็จะเป็น
อืมคนสิงคโปร์ก็ชอบ
โอ้เป็นคล้ายๆผีเสื้อแต่เขาเรียกว่าเทพมรจำแรง
ใช่เป็นผีเสื้อเทพ จำแรงใช่
เออนะฮะก็ไปดังที่นั่น
ดังมากเลยสิงคโปร์ดังมากมากใช่
ดังมากเลย ดังมากนะฮะก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเล่นเรื่องความสวยงามใช่ไหม
ใช่สวยงามเป็นศิลปะอืมใช่
เป็นศิลปะ นะเป็นศิลปะที่ฮ่องกงนะนอกจากครูบากิตนะ
อืม อืม
นะก็ยังมีองค์อื่นๆอีก
มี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 ตอนนี้ก็ดังหลวงพ่อมหาศิลาก็ดัง
อืม โอ
ในสิงคโปร์วัตถุมง้คลของมหาศิลา
โอ้หลวงปู่มหาศิลา
ใช่ใช่ใช่
ที่ทางทางที่เอ่อบางบางกลุ่มในต่างประเทศเขาเรียกว่าหลวงปู่จี้กง
ใช่หลวงปู่จี้กงใช่
เออนะฮะก็ดังดังอยู่
ดังดังครับดังอืม
อ๋อนะฮะ บอยเข้ามาเล่นวัตถุมงคลเนี่ยผมอยากจะถามนิดหนึ่งเพราะว่าวัตถุมงคลส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีใบรับรอง
ครับ
ของบอยจำเป็นไหมว่าจะต้องมีใบรับรองกับลูกค้า
ไม่เป็นไม่เป็นเราเราไม่ได้เล่นของเก่าไงเราเรา
อ่า
เราชอบของใหม่ที่เพิ่งสร้างจากวัดก็แท้อยู่แล้วเราไปรับที่เราไปเช่าที่วัดก็แท้อยู่แล้ว
แท้อยู่แล้ว
ใช่เราเราเรามีโอกาสได้เห็นพิธีเราได้ข้อมูลชัดเจนก็แท้อยู่แล้ว
นั้นไม่จำเป็น เออ แท้อยู่แล้ว
เออไม่เล่นแล้ว
นั้นก็ไม่จำเป็นหรอกไอ้เรื่องของที่จะเอาใบมารับรองอะไรเนี่ย
ใช่ไม่ต้องเป็นใช่ ใช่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 เราก็รับจากมือหลวงพ่อนะ
อ๋อ รับจากมือหลวงพ่อนะฮะ
ใช่ เราได้ข้อมูลได้ได้ทุกอย่างนี้ชัดเจนก็โอเค
อ๋อการมาประเทศไทยเนี่ยนะบอยคงคงไม่ได้มาอยู่ถาวรหรอกนะแต่ว่ามาเป็นช่วงๆ
ครับ ใช่
คราวที่แล้วมากี่วัน ก่อนหน้านี้
เอาที่แล้วมา สิบเก้าวัน
สิบเก้าวัน
ใช่
สิบเก้าวันในสิบเก้าวันเนี่ย บอยไปไหนบ้าง
ไปหลายที่ ไป เอ่อ ไปไปหลายหลายที่แหละหลวงพ่อ หลวงพ่ออนุชาหลวงพ่ออนุวัฒน์
อ่า อ๋อ
หลวงพ่อเจี๊ยบ
หลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชา
หลายวัดเนาะวันนั้นเราไปหลายวัดหลายวัดหลายวัดใช่ใช่ใช่คัมภีร์นิวใช่
หลายวัด ก็ไปตามลายแทงของ ของคัมภีร์นิวเนี่ยแหละนะบอยก็ดูจากคัมภีร์นิว
บอยติดตามคัมภีร์นิวทุกวัน
อ่า
แล้วอาจารย์ อาจารย์แชร์อะไรบอยก็จดไว้เออหลวงพ่อนี้อยู่จังหวัดนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจดไว้ในกระดาษเดี๋ยววันหลังบอยมีโอกาสมาที่ไทยบอยจะไปเลยไปไปกลับหลวงพ่อเลย
อ๋อ อ๋อ ไปเลย อ๋อแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่าพอบอยไปแล้วเกิดความประทับใจทุกองค์เลย
<laughs> ใช่บอยชอบ
ทุกองค์เลยนะแสดงว่าที่เรานำเสนอไปไม่ผิดหวัง
ใช่ ไม่ผิดหวัง
อ๋อ
ได้ของดีแล้วได้ได้เจออะไรเห็นกับตาแล้วดีดีดี
โอ
ดี้ใจ
ดีใจนะ
ใช่
บอยได้ไปเนี่ยเห็น นะที่ไปก็จะมีพระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรืออ่างทองแล้วก็ได้วัตถุมงคลดีๆมาด้วย
ใช่ ใช่
ไปที่พระอาจารย์อนุชาอนุชาโตวัดโพราชบุรณะ
โอ้ ใช่ราชบุรีใช่
ราชบุรีก็ได้วัตถุมงคลดีๆมาด้วย
ใช่
นะไปที่พระนะหลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชาโคสิตารามนะก็ได้ของดีมาด้วย
หลวงพ่อเจี๊ยบ ใช่ ได้ครับ
นะเห็นว่าหลวงพ่อเจี๊ยบท่านเมตตา
อืม ใช่หลวงพ่อเจี๊ยบชอบบอยมากหลวงพ่อเจี๊ยบใช่
ชอบบ่อยมากเออนะฮะเห็นครับ
เราคุยเป็นชั่วโมงวันนั้น
เอาคุยกันเป็นชั่วโมงเลย
นั่งนั่งคุยเป็นชั่วโมงวันนั้น บอยก็พาเพื่อนจากสิงคโปร์ไปไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อหลวงพ่อเจี๊ยบด้วย
อ๋อ อืม โอ้พา
พาเพื่อนไปทำบุญที่โน่นด้วย
พาเพื่อนไปทำบุญที่นู่นด้วย
ใช่เพื่อนสิงคโปร์สี่คน
สี่คน
มาด้วยกันวันนั้น
อ๋อฮะฮะตอนนี้เนี่ยชาวสิงคโปร์เนี่ยนะครับนะ
ครับ
เขาดู ดูสื่อจากที่ไหนบ้างที่เขาจะมาประเทศไทยดูสื่อ
จาก Facebook Facebook ใช่
นอกจากเออเฟซบุ๊ก นะฮะ
แล้วคุณสิงคโปร์ก็ติดตามคัมภีร์นิวอยู่เยอะ
อ๋อติดตามคัมภีร์นิว
มีเพื่อนๆติดตามคัมภีร์นิวด้วยเยอะ
อ๋อเยอะนะติดตามคัมภีร์นิวก็ดูดูรายละเอียดตรงเนี้ย
ใช่ ใช่
เวลามาเนี่ยนะก็ ก็สามารถจะตัดสินใจได้เลยว่าจะไปที่ไหน
ใช่ ใช่ก่อนมาก่อนมาก็ก็ทำเป็นเป็นโน้ตแล้วก็โน้ตไว้เขียนไว้ว่าไปไหนไปไหนนะอืม
โน้ตแล้ว อ๋อโน้ตแล้วว่าจะไปไหนบ้าง
ใช่ใช่
นะวันหนึ่งเนี่ยเรามาเนี่ย เรากะไปสักกี่วัด
วันหนึ่งไปได้สามวัดถ้าอยู่ใกล้ๆกันไปได้สามวัด
สามวัด ไปได้สามวัด
ถ้าอยู่ไกลก็ไปได้แค่สองวัด ออกเดินทางห้าโมงหกโมงเช้าเลยบอยอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อืมถ้าไปต่างจังหวัดเนาะ
อ่ะฮะ จริงๆแล้วบอยเนี่ยดูแล้วอายุยังไม่มาก
ไม่มากนะ
นะฮะอายุยังไม่มากแล้วก็ไม่ใช่คนสูงอายุถ้าเป็นคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเขาจะมาสนใจวัตถุมงคลสนใจทางเรื่องเนี้ยเขาจะเป็นคนที่สูงอายุ
อืม ครับ
นะแต่บอยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนสูงอายุอ่ะเป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำ
ครับ
พอสนใจตรงนี้เนี่ยบอยได้ไปสนใจเรื่องอื่นไหม ไอ้ประเภทนะสถานลื่นลมสถานบันเทิงหรืออะไร
บอย ไม่ไม่ไม่บอยชอบแต่วัตถุมงคลอย่างเดียวเลย
เหรอ
เออ
อ๋อบอย
ทุกอย่างอย่างอื่นบอยไม่ชอบทุกอย่างชอบแค่วัตถุมงคลอย่างเดียว
ชอบวัตถุมงคลอย่างเดียวมาประเทศไทยก็ชอบ
ใช่บอย ไม่ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปกับไปเที่ยวอะไรนี่ไม่ไม่ได้ไปไหน
อ๋อ
เนี่ยทุกวันทุกวันก็อยู่กับวัตถุมงคล อะไรอย่างนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมสะสมคอลเลกชัน
อ๋อ อ๋อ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 
ศึกษา
อ๋อปกติเนี่ยฐานะถ้าดูฐานะของบอยไม่จำเป็นจะต้องมาทำอาชีพด้านนี้
<laughs> ใช่อืม
ก็ได้
เป็นเป็นความชอบมากกว่า
เป็นความชอบ
ใช่
ก็เลยมาก็เหมือนกับว่ามาเที่ยวด้วยทำเป็นอาชีพได้ด้วย
ใช่มาเที่ยวด้วยใช่ แล้วได้ทำบุญได้ด้วย
ได้ทำบุญได้ด้วยโอ
ใช่ ช่วยหลวง้พ่อสร้างวัดทำบุญ
เออ
ก็ดีสร้างบุญ
โอ้มีชาวต่างประเทศคิดอย่างนี้มีเยอะไหมอ่ะ
อืมอาจจะมีมีมี
มีอยู่นะ
ก็มีอยู่เนาะ
มีอยู่แต่ก็ก็คงจำนวนไม่มากอะที่คิดเหมือนตรงกับบอยที่บอยคิดเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามาทำแค่ธุรกิจ
อืม ใช่ใช่ ใช่ ครับ
นะมาทำแค่ธุรกิจแต่บอยคิดว่าจะมาเพื่อร่วมบุญด้วย
ใช่
อืม
บางทีบอยก็เอาเงินส่วนตัวมาทำบุญให้เพื่อนๆเขียนชื่อเพื่อนๆไหมบอยก็จ่ายเงินทำบุญให้เพื่อนๆด้วยเอาเงินส่วนใช่เอาเงินส่วนตัวมาทำให้อะอยากให้เขาดี
ทำบุญให้เพื่อนๆด้วย เออ ถามว่าบอยได้อะไรอย่างนี้
อาจจะได้บุญมั่งนะ
ได้บุญได้บุญได้ความสบายใจ
<laughs> ใช่ว่าเป็นสะพานบุญเนาะ
เป็นสะพานบุญ
อาจจะได้บุญนิดหน่อยก็ได้
โอ้เอาชื่อเขามาเขียนแต่เป็นเงินเรา
ใช่ ใช่
โอ้
ใช่
เนี่ยนี่นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีนะ
เป็นสะพานบุญเนาะอาจจะอืมใช่
นะเป็นเรื่องดีเป็นสะพานบุญ สะพานบุญคือทำบุญให้เขานั่นแหละ
ใช่แต่ว่า
เออเพื่อนเพื่อนจะได้มีความสุขด้วย
ใช่เพราะว่า
อ๋อ
บางคนเขาก็ไม่ค่อยมีเนาะ
อ่า
เราก็เอาเงินของเรามาทำให้เขา
โอ้คิดดีอ่ะ
ขอให้เขาดีก็โอเคแล้ว
โอ้นี่นี่ถ้าสังคม
<laughs> มาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันดีไง
โอ้ในสังคมถ้ามีคนอย่างนี้เยอะๆดีเลยนะเนี่ยนะก็เป็นการที่แบ่งปัน
ครับ
นะ บอยตอนนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเราก็มีอาชีพทางนี้
ครับ
นะก็มีก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ความไว้วางใจของลูกค้าด้วย
ครับผม
ความไว้วางใจของลูกค้าเรามีต่อบอยเนี่ยมีมากขนาดไหน
เพื่อนเพื่อนบอยก็เชื่อใจบอยทุกคนแหละ
เชื่อใจบอยทุกคน
ใช่เชื่อใจบอยทุกคนบอยไปไหนบอยไหนบอยก็ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปโชว์ว่าบอยอยู่นี่แล้วนะอยู่นู่นแล้วนะแล้วเช่าวัตถุมงคลได้อะไรมั่งบอยก็ถ่ายหมดแหละ
อืม โอ้
อืม
คนที่มีอาชีพแบบนี้เนี่ยท่านในประเทศไทยนะ มันจะมีเรื่องการโดนโกงบ้างเรื่องอะไรตรงนี้อะไรบ้างเนี่ยนะครับการส่งของไม่ตรงเรื่องอะไรตรงนี้อะไรเขาไม่ได้รับของบ้างของบอยมีปัญหาเรื่องโดนโกงไหม
ครับ อืม ไม่ไม่มีอะ ทำงานมาแปดปีกว่าๆแล้วไม่ไม่เคยมีอย่างเนี้ย
ไม่มีเพราะว่าเอ่อบอยลุยพื้นที่เอง
ไม่มีครับ ใช่
ลงพื้นที่เอง
ใช่
นะ
ทุกอย่างผมบอยทำเองคนเดียวใช่
ทำเอง เราไม่ได้ไปไปเอาต่อจากคนอื่น
ไม่ครับ
นะเราก็เลยไม่โดนไม่โดนโกง
ใช่ บอยไปไหนไปไหนทำอะไรก็คนเดียวครับ
ไปคนเดียว
ใช่
นะไปคนเดียว
แล้วธุรกิจบอยก็ทำคนเดียว
อ๋อฮะฮะ
อืม
บอยการลงเนี่ยนะบอยก็จะเป็นแนวทางให้กับแฟนรายการหรือคนอื่นได้ในการที่จะมาทำอาชีพแบบบอยเนี่ย มันเสี่ยงไหมกับการลงทุนไป แล้วการได้รับกลับมา
คือบอยคิดก็โอเคนะ
โอเค
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอยู่ยังไงเราไม่ขาดทุน
เราไม่ขาดทุน
ใช่แล้วเราได้บุญด้วย
ได้บุญด้วย
ก็โอเคละ
อ๋อเราเราถ้าภาษาไทยเขาเรียกติดมือนะ
เออ ครับ
คือวัตถุมงคลที่เราเช่ามาแล้วเนี่ยออกไม่ได้คือไปกองอยู่ไปอยู่เก็บอยู่เนี่ยของบอยมีเยอะไหม
อืม ก็มีแล้วไม่เป็นไรก็คิด เป็นเหมือนเราทำบุญเนาะเราช่วยวัดนะไม่เป็นไรเก็บไว้
อ๋อ ออกเก็บไว้นะก็ก็เราก็
เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของของที่มีพุทธคุณก็ช่วยเหลือเราอยู่แล้วเราเก็บไว้เยอะๆไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ใช่เก็บไว้
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ถ้ามีเพื่อนๆอยากได้แต่ว่ายังไงที่เขาไม่ค่อยมีเนาะเราเราก็แจกแจกให้ฟรี
อ๋อ
แจกให้เขาใช้โอเค
อ๋อที่ที่นู่นน่ะ เรามีมีหน้าร้านไหม
มีครับ
มีหน้าร้าน
ใช่
มีพระวาง
ก็มีโชว์รูมเหมือนเหมือนอาจารย์อย่างนี้ใช่
โชว์รูมแบบนี้เลย นะมีมีพระบูชาเยอะไหม
มีมีเยอะ
ขนาดใหญ่
ขนาดเก้านิ้วสิบกว่านิ้วก็มีใช่บอยมาเช่าที่ไทยแล้ว
ๆหรอ
ใส่กระเป๋าเป้ <laughs> กลับไปเลย
ใส่กระเป๋าเป้กลับไปเลยเพราะว่าการส่งเนี่ยการส่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช้เวลาใช้เวลานาน
นะระยะหลังการส่งลำบาก ใช้เวลานาน
ใช้เวลานาน
นะฮะตอนนี้บอยใช้วิธี
เออ
ใส่เป้ไปเลย
ใช่สายเป้
เอาใส่เป้ไปเก้านิ้วเนี่ยมันก็ได้แค่องค์เดียวอะสิ
องค์เดียวแต่ว่าบอยมาทุกส่งเดิน
อ๋อทุกสองเดือนแบกไปทีแบกไปทีโอ
ใช่มา ใช่ หลายๆปีแล้วเราเราได้ได้เยอะแล้ว
้ อืม
ที่ที่บ้านตอนนี้มีพระบูชาห้าหกสิบองค์อะ
พระบูชา
ใช่
ห้าหกสิบองค์
ใช่เยอะ